สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนค่ะ กลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศดีๆค่ะ เลิกงานค่ะมื้อนี้ ว่าสิกลับรถบัสค่ะ แต่ว่ารถบ่ทันมาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ไปซื้อของสังกะมาค่ะพี่น้องนั่งท่ารถพร้อมรับแสงแดดมื้อนี้ เพราะว่าอากาศดีเนาะจ้ะบ่ให้พ่อปู่มารับค่ะ เด็กน้อยกำลังเลิกเรียนค่ะพี่น้อง รถก็เลยหลายช่วงนี้ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยว Ammy ก็ต้องอ่านชื่ออ่าป้ายรถเนาะค่ะเนาะย้านรถย้านขึ้นรถผิดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ซื้อของมาได้หยังแหน่มื้อนี้ได้อิหยังล่ะ กับคงกับข้าวนั่นล่ะค่ะ โยกงโยเกิร์ตจักอิหยังต่ออิหยังค่ะ ฆ่าเวลาเนาะค่ะเนาะ ซื้ออิหยังติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะพี่น้องจ้า
จ้า เห็นบรรยากาศดีๆ Ammy ก็ถ่ายวิวให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในระหว่างกลับบ้านจ้ะ นี่ล่ะค่ะเด็กน้อยก็เต็มรถบัสค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เนาะ อ่า ส่วนมากเด็กน้อยอยู่อิตาลีเนาะ เพิ่นก็จะเรียนหนังสือตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันเสาร์เลยเด้อค่ะเด้อ อาจจะเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าฮอดบ่ายโมงเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็จะมีรถมาท่าบ่ายโมงครึ่งก็รถก็ออกเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็สิมีรถคันนี้ล่ะที่ผ่านหน้าบ้าน Ammy เนาะ อ่า อีกคันหนึ่งมันบ่ฮอดบ้านค่ะ แต่ว่าขี้คร้านย่าง แต่ก็บ่ไกลค่ะ ย่างสามสี่นาทีก็ฮอดบ้าน ก็เลยเลือกคันนี้ค่ะ เพราะว่าผ่านหน้าบ้านเนาะ ก็สำบายค่ะ ย่างกลับจักหน่อย นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศอิตาลีก็เปลี่ยนไปแล้วพี่น้องจ้า หลายคนก็สิว่า โอ้ย พามาเบิ่งแต่หม้องเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะทางกลับบ้าน Ammy ไปกลับอยู่เส้นเดียวนี่ล่ะค่ะ ก็บ่ได้นั่งรถไปไกลค่ะ บรรยากาศก็คุ้นหูคุ้นตาเนาะ ถ่ายให้เบิ่งดูแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาลค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ไถไร่ไถนาปลูกนั่นปลูกนี่เนาะค่ะนี่ ตามที่เห็นนี่ล่ะจ้ะ เนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมนำกันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มาเบิ่งของ โอ้ย เบิ่งต้นไม้พี่น้อง มาฮอดยามใดก็แนมเบิ่งต้นไม้ พริก Ammy เหี่ยวเบิดค่ะพี่น้องนี่ สงสัยต้องการน้ำเนาะค่ะ เบิ่งใบยุบหมดค่ะ ลืมรดน้ำ ต้นนี้มันซื่นอยู่ค่ะ ต้นนี้ โอ้ งามงามค่ะพี่น้อง มาเบิ่งของนำกันจักหน่อยค่ะ ของแพงแพงค่ะ ซื้อหน่อยหนึ่งก็เบิดเงินแล้ว แต่ก่อนนี้ยังซื้อได้หลายอยู่ค่ะ ได้อ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ อาหารฝรั่งนั่นล่ะค่ะ พวกแฮมพวกอิหยังสไลด์เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแป้งย่างค่ะพี่น้อง มากินคู่กันค่ะพี่น้องสองอย่าง โยเกิร์ตค่ะ ให้สามี อันนี้เป็นขนมกินเล่นค่ะ แก้หิว ของ Ammy
อ่า นี่ล่ะค่ะ ที่ Ammy มักกินยามหิวๆเนาะค่ะข้าวโพดกระป๋องค่ะ อันนี้โยเกิร์ต น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะพี่น้อง หอมหอมค่ะกินนี่ ไส้กรอกค่ะนี่ละค่ะเดี๋ยวจะกินมื้อนี้ Ammy มักกินอันนี้เพราะว่ารสชาติมันเผ็ดดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้อีกอย่างอีกหัวหอมค่ะพี่น้อง หอมหัวใหญ่หนึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะ นี่ละค่ะซื้อซ้ำนี่ค่ะพี่น้องจ้าเบิดเท่าใดล่ะ อ่า สิบสามยูโรพี่น้องเบิ่งค่ะ ค่าใช้จ่ายโอ้ย อันละหนึ่งยูโรสองยูโร เบิดไปสิบสามยูโรค่ะ นี่ละค่ะของเล็กๆน้อยๆซุมื้อนี้ต้องประหยัดค่ะอยากกินอีหยังก็ต้องอดเอาบางเทื่อก็เลยซื้อตามใจบ่ได้ค่ะ จ้ามาจ้าหิวข้าวแล้วพี่น้องนี่กินแบบง่ายๆมื้อนี้ สิกินแหนมนี่ล่ะ ปาดจังใดล่ะบัดนี้ ปอกทางใดทางนี้บ่ เผ็ดๆเนาะจ้ะเนาะจักหน่อยค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องเออ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ นี่ก็จะปอกจังซี่ล่ะ ใส่มันออกก่อนค่ะ จังสิหั่นเนาะค่ะเนาะ กินอยู่แบบง่ายๆค่ะยามหิวข้าว อ่า หลายกะบ่เฮ็ดกับข้าวเด้ค่ะบางเทื่อกิน ฮองท้องไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อแลงมีแผนว่าสิออกไปข้างนอกค่ะ ก็เลยกินเบาๆ ส่วนมาก Ammy ก็จะหั่นบางๆเนาะค่ะมันจะกินง่ายค่ะพี่น้อง เพราะว่าแหนมบ้านเขามันสิแข็งเนาะค่ะเนาะ บ่คือเอ่อ ของทางเฮา ทางเฮาก็คล้ายๆกันเปรียบคือกันกับคล้ายๆกุนเชียงนั่นล่ะค่ะแต่ว่ากุนเชียงมันน้อยเนาะค่ะอันนี้มันใหญ่ก็เลยต้องได้หั่นเนาะค่ะเนาะ อืม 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 ขนมนี่ ปาดแล้วแกะแล้ว สิเป็นสิ่งจังซี่เนาะค่ะเนาะอบใส่งาค่ะพี่น้องนี่ มีงา เฮ็ดแห้งกับสิแตกค่ะพี่น้อง สองสามอันลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ที่ ที่สำคัญ อืมพี่น้อง เฮ้ยเบิ่งหน้า Ammy เด้อพี่น้อง ปลาแดกบองค่ะพี่น้องเหลือซ้ำนี่ล่ะ ประหยัดกินอยู่ อืมโอ้ยล้น เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังซี่ค่ะพี่น้องกินแบบง่ายๆมื้อนี้ อืม หอมห่วยๆค่ะ Ammy เฮ็ดเองเนาะแต่ว่าบ่มีข่าค่ะพี่น้อง มีอีหยังก็ใส่ตามที่เห็นที่ลงคลิปไปนั่นล่ะค่ะ ใบบักกงใบบักกูด ตะไคร้พริกกระเทียม หัวหอมเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บๆค่ะพี่น้อง เปรี้ยวปากน้ำลายแตกแล้วค่ะ นี่ละค่ะยามหิวกินอีหยังก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มาข้าวไว้ค่ะบ่มีแผนกินข้าวเหนียวมื้อนี้ เพราะว่าสิไปเลาะข้างนอก มื้อใดอันบ่ได้ไปก็สิมาข้าวมาน้ำแล้วก็หานั่นหานี่กินค่ะมาฮอดบ้าน มาจ้ามากินข้าวนำกันบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง นี่ละค่ะ ประกบใส่เนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆแซนด์วิชนั่นแหละค่ะแซนด์วิชอีสานเนาะค่ะเนาะ อืม มาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง อืม อืม หอมแจ่วบองค่ะพี่น้อง แล้วก็ หอมงา อืม แซ่บๆค่ะ อืม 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 ก็สิกินเบิดนี่ค่ะมื้อนี้ บ่รู้นะกินจนอิ่มค่ะพี่น้อง อืม จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวไปกินข้าวกันค่ะคลิปยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะชีวิต Ammy ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ข้าวของแพง กินอีหยังประดัดประหยัดได้ต้องประหยัดเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ